วันนี้ผมจะมาแนะนำโบรกเกอร์ที่ได้รับความนิยมอย่างมากที่สุดในตอนนี้นะครับ นั่นคือ Eightcap นั่นเองนะครับสำหรับโบรกเกอร์ Eightcap เนี่ยผมได้รู้จักมาประมาณ 2 ปีครึ่งนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นๆของโควิดนะครับ ได้ไปทดลองใช้ จนในปัจจุบันเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในกลุ่มโบรกเกอร์หลักที่ผมใช้งานเลยนะครับ ในการเลือกโบรกเกอร์นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมจะมีหลักการอยู่ 6 ข้อนะครับ ข้อแรกเนี่ยผมจะดูก่อนเลยว่าโบรกเกอร์นั้นเนี่ยมี license หรือเปล่านะครับ แล้วก็หน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยเป็นหน่วยงานไหนนะครับ อันนี้สำคัญที่สุดเลยนะครับ ดูเรื่องของ license ก่อนนะครับ ข้อ2นะครับผมก็จะมาดูเรื่องของการฝากถอนนะครับ สะดวกรวดเร็วไหมนะครับ อันนี้มันสำคัญนะครับ เวลาที่เราเทรดนะครับ ข้อ3เนี่ยผมจะไปดูเรื่องของ spread นะครับ เพราะว่าผมจะพิถีพิถันเรื่องของ entry point มากนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ spread ให้น้อยเนี่ยมันจะสำคัญมากนะครับ รวมถึงค่า commission นะครับ ข้อ 4 ก็จะไปดูเรื่องของ support นะครับ ช่องทางแล้วก็หน่วยงานที่ support เรานะครับ รวมถึงช่วงเวลานะครับ ข้อ5นะครับจะไปดูเรื่องของเทคโนโลยีและก็แพลตฟอร์มเครื่องมือต่างๆ ที่โบรกเกอร์มีให้นะครับ แล้วข้อสุดท้ายก็คือเรื่องของ ความเสถียรของระบบนะครับ การส่งคำสั่งซื้อนะครับ ว่าทำได้รวดเร็วมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ย Eightcap นะครับ มันตอบโจทย์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าทำไม Eightcap เนี่ย ถึงเป็นโบรกเกอร์หลักที่ผมใช้งานอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เราลองเข้าเว็บไซต์ของ Eightcap ก่อนเลยนะครับ ก็ลอง search Google ดูนะครับ แล้วก็ เลือกภาษาไทยนะครับ ก็จะได้แพลตฟอร์มหรือว่า เป็นเวอร์ชันภาษาไทยของ Eightcap นะครับ เข้ามาเนี่ยเราก็จะ เจอเลยนะครับว่าเป็นไฮไลท์ของ Eightcap เลยก็คือเรื่องของ การที่ Eightcap เนี่ยได้ integrate ระบบเข้ากับ TradingView นะครับ ทำให้ ลูกค้าของ Eightcap เนี่ยสามารถเทรดได้โดยตรงผ่านแพลตฟอร์มของ TradingView เลยนะครับ ซึ่งในคลิปถัดไปนะครับ ผมจะพาพวกเราเนี่ยไปเทรด บน TradingView เลยนะครับสำหรับ Eightcap นะครับ ก็จะมีหน่วยงานที่กำกับดูแลเนี่ยหลากหลายนะครับ หน่วยงานแรกเลยของออสเตรเลียนะครับ ก็คือ ASIC Australian Security and Investment Commission นะครับ หน่วยงานนี้ก็จะเป็นหน่วยงานที่ได้รับการยอมรับในระดับสูงมากนะครับ ส่วนหน่วยงานที่2นะครับ ก็จะเป็น SCB นะครับ The Security Commission of the Bahamas นะครับ Eightcap เนี่ยมีใบอนุญาตนะครับของ 2 หน่วยงานนี้นะครับ ในหัวข้อที่2นะครับมันจะเป็นเรื่องของการฝากถอนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันสำหรับการฝากเงินนะครับ ทาง Eightcap เนี่ยจะมีช่องทางที่หลากหลายมากๆนะครับ แล้วก็ล้ำสมัยนะครับ เราสามารถใช้เหรียญคริปโตเคอเรนซีเหรียญ Bitcoin นะครับ USDT แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Skrill Neteller นะครับ Visa Mastercard การโอนเงินผ่าน Wire Transfer แล้วก็การใช้ QR Code นะครับ รวมถึง Internet Banking ของประเทศไทยนะครับ สามารถใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สามารถถอนในช่องทางเหล่านั้นนะครับ ใช้เวลาโดยประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ เงินก็จะเข้าสู่ บัญชีของท่านแล้วนะครับ เรื่องของ Spread แล้วก็ค่าคอมมิชชั่นนะครับ ก็จะเป็นปัจจัยที่ผมใช้พิจารณาในการเลือกโบรกเกอร์อย่างมากนะครับ ผมเนี่ยจะใช้บัญชีที่เป็นบัญชีรอนะครับ ทาง Eightcap เนี่ยจะมีบัญชีอยู่ 2 ประเภทก็คือบัญชี Standard นะครับ แล้วก็บัญชีรอนะครับ บัญชีรอเนี่ยมันก็จะมีค่า spread นะครับน้อยนะครับ หรือว่าน้อยมากนะครับ อย่างวันนี้เป็นวันจันทร์ซึ่งตลาดอเมริกาแล้วก็ตลาดแคนาดาเนี่ยปิดนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูเนี่ยค่า spread เนี่ย มันก็ยังเป็นศูนย์อยู่นะในคู่เงินหลักๆ ไม่ว่าจะเป็น AU EU GU NU นะครับ ก็จะเพิ่มมานิดนึงนะครับ 4 หรือ 5 นะครับ ถ้าเป็นทองคำนะครับ ก็จะอยู่ที่ 10 นะครับ ซึ่งเป็น spread ที่น้อยมากๆนะครับ เทรดทองคำเนี่ยดีมากเลยนะครับ คู่เงินอื่นๆนะครับ เช่นคู่เงิน AN ENGN นะครับ ซึ่งจะเป็นคู่เงินที่ ปกตินะ ค่า spread เนี่ยมันจะสูงนะครับ แต่ว่าทาง Eightcap เนี่ย สังเกตดูนะครับ 9 12 10 นะครับ ซึ่งว่า น้อยมากๆเลยนะครับ มันเหมาะกับการเทรดอย่างมาก ในเรื่องของการ support นะครับ ทาง Eightcap เนี่ยเขาก็จะมีช่องทางให้เราติดต่อได้หลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลนะครับ call center นะครับ Line แอด รวมถึง Live Chat นะครับ ซึ่งผมเนี่ยเวลาที่มีปัญหาหรือต้องการติดต่อสอบถามคำถามนะครับ ผมก็จะชอบใช้ Live Chat นะครับ เขาก็จะมี support ไทยนะครับ สามารถมา พูดคุยกับเรานะครับ support เรานะครับ แก้ไขปัญหาให้เราในช่วงเวลา 9 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ในส่วนของเทคโนโลยีนะครับที่ Eightcap มีนะครับ เราสามารถเทรดได้หลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MT4 นะครับ MT5 นะครับ หรือว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สะดวกนะครับ เครื่อง มือถือเรามีปัญหานะครับโน้ตบุ๊กเรามีปัญหาเราใช้ตัวเว็บเทรดเดอร์ได้นะครับ เข้าเบราว์เซอร์แล้วก็ล็อกอินด้วย username password ของเรานะครับ และที่เป็นไฮไลท์เลยนะครับ ปัจจุบันนี้เราสามารถเทรดผ่าน TradingView ได้แล้วนะครับ ซึ่งเราจะต้องเปิดบัญชีที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับ เราเลือกแพลตฟอร์มเป็น TradingView เราก็สามารถใช้บัญชีนั้นเนี่ยเข้าไปทำการเทรดได้โดยตรงนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกไว้นะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเราจะไป ดูกันนะครับ ว่าเราจะเทรดบน TradingView ได้อย่างไรนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องของการส่งคำสั่งซื้อนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันใน MT4 นะครับว่าเวลาที่เราเปิดออเดอร์เนี่ยมันใช้เวลา execute มากน้อยแค่ไหนนะครับ นานแค่ไหนนะครับ หรือว่ารวดเร็วปานใดนะครับ เราจะไปดูการส่งคำสั่ง การเปิดปิดออเดอร์ของ Eightcap กันนะครับ ว่ามันสามารถทำได้รวดเร็วนะครับ หรือว่ามีความหน่วง อย่างไรหรือไม่นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยว่า Eightcap เนี่ยมันเปิดปุ๊บติดปั๊บนะครับ ตอนนี้ผมเปิด UK 100 อยู่นะครับ ผมเห็น ว่ามันเกิด Divergence แล้วนะครับ ผมดูใน TradingView เนี่ยเห็นการเกิด Divergence เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เทรนเนี่ยมันเป็นเทรนลงนะครับ ผมจะ short นะครับตรงนี้นะครับ จะเปิด 0.2 นะครับ เห็นไหมครับ กดปุ๊บติดปั๊บนะครับ วาง SL แคบๆเลยนะ ประมาณเอา stop loss นะครับ ประมาณ 50 เหรียญนะครับ แล้วก็อาจจะเทรดสั้นๆนะครับ ไม่เอา ระยะมากนะครับ อาจจะประมาณนี้นะครับ1ต่อ4นะครับ เห็นไหมครับ ส่งคำสั่งได้เร็วจริงๆนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากที่ผมได้พาไปดู ข้อหลักๆในการเลือกโบรกเกอร์ Eightcap เข้ามาเป็นโบรกเกอร์หลักที่ผมใช้งานอยู่นะครับ สำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์ที่สนใจนะครับ ลองไปทดลองใช้งานกันได้เลยนะครับ ไปเปิดบัญชี demo นะครับ ทดลองก่อนนะครับ แล้วถ้าใช้ดีก็เปิดบัญชีจริง ฝากเงินขั้นต่ำเพียง 100 ดอลลาร์เท่านั้น ท่านก็จะสามารถเทรดได้บน Eightcap โบรกเกอร์ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ